ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้มาพบกับเซลล์ต้นที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับนี่มาอยู่กับรถคอกสวยๆอีกหนึ่งคันทรงสวยๆนะสวยจริงๆนะสวยจริงๆคันนี้เป็นรถตอนเดียวครับบรรทุก3ตันนะคือจริงๆถามว่าบรรทุกได้มากกว่า3ตันไหม มันบรรทุกได้มากกว่านะแต่ว่าเราจะเรียกกันเป็น2แบบโดยส่วนใหญ่เนาะก็คือเป็นสเต็ป3ตันกับเป็นสเต็ป5ตันซึ่งสเต็ป5ตันเนี่ยก็จะมาด้วยเพลาลอยแต่สเต็ป3ตันก็จะเป็นเสริมแหนบเอานะฮะคันนี้เป็นสเต็ป3ตันครับทำมาจากเครื่อง 3,000 ซีซีนะครับนี่สีขาวมุกจริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้ ราคารถเปล่าเนี่ยอยู่ที่ 648,000 แต่ถ้าลูกค้าซื้อสีบรอนซ์หรือสีเทาเนี่ยต้องบวกราคาเพิ่มไปอีก 7,000 นะครับถ้าสีขาวก็ขายราคานี้เลยไม่เกี่ยวกับการตกแต่งนะการตกแต่งเนี่ยขึ้นอยู่กับทุกท่านเลยว่าจะเลือกแต่งแบบไหนยังไงนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวล้อแม็ก Pro One นะครับ Pro One เขาเรียก Pro One ไหมก็เรียก Pro One นะใช่ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าหรือผมจำสับสนไม่แน่ใจนะครับเพราะจริงๆ Pro One มันจะมี5ก้านใช่ไหมแต่ถึงมันเป็น6ก้านแต่ผมคิดว่าน่าจะ Pro One นี่แหละนะครับ หรือว่าถ้าผมเรียกผิดคอมเมนต์มาหน่อย <laughs> นะทุกท่านคอมเมนต์มานิดนึง <laughs> นะก็เป็นน็อตเดิมครับเพื่อความแข็งแรงแล้วก็ปั๊มครอบเบรกนะฮะสีเขียวจะได้สวยเด่นขึ้นมานะครับ <laughs> แล้วก็ครับพี่ <laughs> แล้วก็ใส่ยางเบอร์235 50นะครับก็คือเป็นยางที่ต้องบอกว่าพอใส่แล้วเนี่ยมันจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยที่ใกล้เคียงกับล้อหลังมากๆนะครับ1เลยเลขไมล์ไม่เพี้ยน2 ABS ไม่โชว์ระบบการทำงานปกติ นะครับเราก็จะเลือกใส่เป็นยางตัวนี้ให้กับลูกค้าเป็นหลักแต่ถ้าสมมติว่าอย่างเพลาเดิมเนี่ยถ้าใคร request มาอยากได้ยางบางกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่า คือถ้าสมมติว่าเราไม่ยุ่งอะไรกับระบบตัวกล่องของเขาเนี่ย ก็ ไม่แน่ใจว่า ABS จะโชว์หรือเปล่านะครับแต่พอพักหลังๆเราก็ใส่เบอร์นี้ให้กับลูกค้าทั้งหมดเลย นะครับแต่ก็คุยกันก่อนนะคุยกันก่อนว่าต้องใส่แบบนี้เนาะ สำหรับ คันนี้นะครับตัวคอกเนี่ย ถ้ามองในมุมนี้มันจะดูแปลกตานิดนึง ไม่ได้แปลกตาที่ลวดลายนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันเหมือนแบบคอกมันจะใหญ่ใช่ไหม ซึ่งต้องบอกว่าคอกเจ้าคันนี้มาคอกเนี่ยมีขนาดความสูงเนี่ย 1.35 เมตร ตามปกติอยู่แล้วที่ใช้กันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยแต่เผอิญว่าคันนี้ ลูกค้านะครับมีการสั่ง ให้กว้างด้านในเนี่ยอยู่ที่1.80 เมตร นะครับก็ผมคิดว่าลูกค้าเนี่ยน่าจะคำนวณนะครับว่า กล่องที่ใส่เนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่ และเวลาลูกค้าเรียงเนี่ยมันจะมีขนาดความกว้างข้างในเนี่ยที่เรียงแล้วไม่เหลือช่องว่างก็คือพูดง่ายๆว่าพอดีเลยนะครับก็เลยใช้ความกว้างในเนี่ย1.80 เมตรนะครับ มีเหล็กสับท้ายให้4ตัวครับแล้วก็มากับชุดกรล็อกฝาท้ายเลสโซ่เลส นะครับนี่แป๊บประปาแซมเลสนะครับสำหรับตัวคอกก็เป็นงานของช่างบึ้งราชบุรีนะครับสำหรับคอกตัวนี้นะครับนี่รอยเชื่อม ต่างๆนานา นะครับประมาณนี้เลย นะครับ ก็สั่งได้นะครับว่าจะเอาแบบไหน เหล็กยงเหล็กเหยียบต่างๆนี่มีมาให้หมดนะครับ2ชั้นบนล่าง นะครับ ลักษณะของตัวคอกเนาะ แล้วก็ตัวล้อหลังเป็น Max XL7 นะครับของ Lenso เป็นยาง SCD ครับยางมิชลิน นะครับก็เบอร์ยางเนี่ย225 75ของ15แล้วก็ใช้ Max อยู่ที่ 7.5 นะครับ 7.5 เพื่อพยายามไม่ให้ล้นเยอะนะครับเพราะต้องบอกว่าเพลาเดิมเนี่ย เขาจะมีความกว้างของแขนเพลาอะที่มากกว่าเพลาลอย นะฮะฉะนั้นเวลาใส่ล้ออะไรนิดนึงเขาก็จะล้นแล้วเราก็พยายามหาตัวล้อที่มันแคบที่สุด นะครับเพื่อให้ล้นน้อยที่สุดนะครับอย่างนี้ก็ล้นแก้มยาง นะย้ายหูแหนบหน้าขึ้น1นิ้วครับ นะย้ายหูแหนบหน้าขึ้น1นิ้วแล้วก็ด้านหลัง ใช้เป็นตรงเตงสั้นครับตรงเตงย่อ แล้วก็แหนบ20มิลข้างละ3ตัวโช้คบรรทุกแล้วก็อันนี้เราจัดเรียงแหนบใหม่นะครับเอากั้นกลางออกไปเพื่อให้มันต่ำลงมาโดยที่ไม่ต้องใช้กล่องโหลดนะครับเพราะถ้าใช้กล่องโหลดปุ๊บเนี่ย แหนบมันจะต่ำลงมาเยอะ นะครับแหนบมันจะต่ำลงมา ใกล้พื้นเยอะเราก็เลยเอาแหนบกั้นกลางตัวนั้นออกไปนะครับเพื่อไม่ให้แหนบต่ำลงมาจากพื้นเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตัวแชสซีกับเพลาเนี่ยก็จะมีระยะห่างที่ ต้องบอกว่าอ่ะ เดี๋ยวผมลองซูมเข้าไปเห็นไหม เห็นไหม นะครับก็จะมีระยะห่าง ช่วงหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มันนั่งเพลา นะครับให้มาพิงกับแหนบบรรทุกเยอะๆก่อนนะครับนี่ เราก็จัดให้นะครับซึ่งต้องบอกว่าสวยทรงนี้สวยอ่ะทุกคนดู เนี่ยสวยไหม นะครับก็กำลังใช้งานดีเลยแล้วก็เห็นไหมปลายแหนบเนี่ยจะไม่ได้ต่ำมาก นะฮะเราก็จัดทรงนี้ให้กับลูกค้าไปเลย สวยดีนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็ชอบสไตล์ทรงย่อๆแบบนี้อยู่แล้ว นะครับติดฟิล์มเรียบร้อยกันศาสตร์ครอบมือเปิดโครเมียมสวยนะผมว่ามันดูแบบ เนียนตาดีสวยกำลังพอดี นะครับเผื่อท่านใดนะ อยากได้ทรงสวยๆต้องบอกว่ารถคอกอ่ะบางทีบางคนทำไปทีเดียวไม่จบนะครับเพราะอะไรรู้ไหมบางคนอยากได้เตี้ยพอขับไปมีความรู้สึกว่ามันแข็ง ก็จะเปลี่ยนทรงบ้างบางคนก็เอาทรงปกติไปพอตอนหลังใช้งานก็ไปย่อบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบนะ บางคนแบบเห็นเพื่อนขับแบบนี้อยากขับบ้างก็ไปแก้กันบ้างก็มีแต่สุดท้ายก็ขยับแค่ตรงพวกแหนบแหละครับนะ นี่ภายในก็ ใครซื้อรถพศนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับได้กุญแจรีโมทแล้ว นะครับมีจอเรียบร้อยนะครับกุญแจรีโมทพร้อมใช้งานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าขึ้นลงเรียบร้อยหมดอุปกรณ์พื้นฐานก็สะดวกต่อการใช้งานเนาะ นะครับนี่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นของลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับก็มาสั่ง แต่งกับเซลล์ต้นนะครับเตรียมส่งมอบวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็น อีกหนึ่งคันที่ทำออกมาแล้วสวยมาก นะครับสวยมากนะสวยมากทรงสวยจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นคันแรกเลยนะที่ผมใส่ ล้อแม็กหน้าลายนี้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยขอมาครับ ว่าหาแม็กตัวนี้ให้หน่อยนะครับก็โอเคเราจัดหาให้นะครับก็ลองดูครับเผื่อใครสนใจเนาะทักหาเซลล์ต้นได้เลยสเต็ปแบบนี้ก็ดาวเริ่มต้น 30,000 นะครับแต่ถ้าเกิดมีส่วนลดต่างๆตามเงื่อนไขเช่นครอบครัวอีซูซุหรือนะวันนี้เกี่ยวกับส่วนลดทะเบียนเกษตรกรอะไรพวกนี้ก็มาแนบส่วนลดเพิ่มเติมได้ นะครับอยากได้แบบไหนทักหาเซลล์ต้นได้เลยนะยินดีให้คำปรึกษาสวัสดีครับ